ซีรีส์เรื่องเงินต้องรู้ของมนุษย์เงินเดือนมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งเราจะพาคุณผู้ชมมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับพินัยกรรมให้มากขึ้นนะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ทำอาชีพไหนเรื่องพินัยกรรมก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องรู้เอาไว้ ว่าแต่พินัยกรรมคืออะไรนะคะ แล้วก็เราจะทำพินัยกรรมได้ด้วยวิธีไหนนะคะ ทั้งพินัยกรรมการเงินและพินัยกรรมชีวิตไปหาคำตอบกันค่ะ พินัยกรรมคืออะไร ถ้าจะให้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะคะ พินัยกรรมเนี่ยก็เป็นเหมือนคำสั่งครั้งสุดท้าย เพื่อแสดงเจตนาหรือกำหนดการเผื่อตายในเรื่องของทรัพย์สินว่าเราเนี่ยต้องการมอบทรัพย์สินหรือกิจการต่างๆให้กับใครบ้าง เพื่อให้มีผลบังคับตามกฎหมายนั่นเองเหตุผลสำคัญที่มนุษย์เงินเดือนต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ก็เพราะเราทุกคนต่างมีสินทรัพย์ที่ควรจัดการ เช่นเงินออม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือประกันชีวิต พินัยกรรมสิ่งที่ทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน พินัยกรรมมีหลายรูปแบบ โดยรูปแบบที่คนทั่วไปสามารถทำได้เอง ขอแค่เข้าใจหลักการและทำได้ทันที เช่น หนึ่ง พินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับ ผู้ทำพินัยกรรมต้องเขียนเองทั้งหมดทั้งฉบับและลงลายมือชื่อ แต่ไม่จำเป็นต้องมีพยาน สอง พินัยกรรมแบบธรรมดา เป็นแบบที่นิยมทำ จะพิมพ์เขียนด้วยตัวเอง หรือจะให้ผู้อื่นทำให้ก็ได้ และต้องมีการลงลายมือชื่อในกระดาษนั้นต่อหน้าพยานสองคน และให้พยานทั้งสองคนลงลายชื่อไว้ด้วย สาม พินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมือง เป็นพินัยกรรมที่ให้นายอำเภอหรือผู้อำนวยการเขตเป็นผู้จัดทำให้ โดยผู้ทำพินัยกรรมและพยานอย่างน้อยสองคนลงลายมือชื่อ หลังจากนั้นนายอำเภอหรือผู้อำนวยการเขตก็จะเขียนรับรองพินัยกรรม พร้อมประทับตราประจำตำแหน่ง ฟังมาถึงตรงนี้ใครที่อยากจะทำพินัยกรรมมาดู สี่ เรื่องต้องรู้กันเลยดีกว่า หนึ่ง ทำบัญชีทรัพย์สินหนี้สินและประกันต่างๆที่มี รายละเอียดทรัพย์สินที่ควรบันทึก การจดบัญชีสิ่งต่างๆที่เรามีเป็นสิ่งจำเป็น ซึ่งอาจจดไว้ในสมุดและเก็บไว้ในตู้ห้องนอน หรือพิมพ์บันทึกไว้ในแชร์ไฟล์เพื่อให้คนใกล้ตัวเข้าถึงได้ โดยควรระบุรายละเอียดที่เพียงพอในการสืบค้นหรือติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ เช่น หนึ่ง ชื่อธนาคาร ชื่อบริษัทประกัน ชื่อบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน ชื่อบริษัทหลักทรัพย์ที่มีอยู่ โดยควรมีเลขบัญชีและเลขกรมธรรม์ด้วย สอง ความคุ้มครองของประกันที่ถืออยู่ เช่น คุ้มครองกรณีเสียชีวิต คุ้มครองค่ารักษาพยาบาล และควรระบุวงเงินความคุ้มครองในกรณีต่างๆไว้ด้วย สาม อสังหาริมทรัพย์ ควรระบุเลขโฉนด ทำเลที่ตั้งและลักษณะ เช่น ที่ดินเปล่า ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง คอนโดมิเนียม เป็นต้น สี่ ทรัพย์สินอื่นๆ เช่น เครื่องประดับของสะสม โดยระบุสถานที่จัดเก็บเพื่อให้พอสืบค้นได้ เช่น อยู่ตู้เซฟธนาคารไหนเป็นต้น สอง ทำพินัยกรรมระบุคนรับให้ชัดเจน ในวันที่เราจากไปหากไม่มีการทำพินัยกรรมไว้มรดกต่างๆก็จะถูกส่งต่อโดยใช้หลักของทายาทโดยธรรมซึ่งมีการระบุลำดับการรับและสัดส่วนที่ญาติแต่ละลำดับจะได้รับไว้ซึ่งทายาทโดยธรรมที่ว่าได้แก่ หนึ่ง คู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย สอง ผู้สืบสันดานนั่นคือลูกหลานเหลน สาม บิดามารดา สี่ พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน ห้า พี่น้องต่างบิดาหรือต่างมารดา หก ปู่ย่าตายาย และ เจ็ด ลุงป้าน้าอาซึ่งการแบ่งมรดกจะใช้หลักการญาติสนิทตัดสิทธิญาติห่าง ทายาทลำดับต้นมีสิทธิ์รับมรดกก่อนทายาทลำดับหลัง แต่มีข้อยกเว้นสำหรับทายาทลำดับที่หนึ่งและที่สองจะไม่ตัดสิทธิ์กันเองกรณีมีคู่สมรสมีบิดามารดาแต่ไม่มีลูกรับมรดก คู่สมรสจะได้รับมรดกหนึ่งในสองส่วนที่เหลือบิดามารดาถึงจะแบ่งกัน โดยพี่น้องหรือญาติคนอื่นจะไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกเลย สาม แบ่งทรัพย์ให้ชัดเจนและเหมาะสม ยกทรัพย์สินให้เหมาะกับคนรับ เช่น พินัยกรรมระบุยกบ้านที่อยู่อาศัยให้กับภรรยา เพื่อให้มั่นใจว่าจะมีคนดูแลรักษาบ้านไม่ให้เสื่อมโทรม หรือถูกนำไปขายทั้งที่คนในครอบครัวยังจำเป็นต้องใช้อยู่อาศัย ยกเงินฝากบางส่วนให้บิดามารดา เพื่อให้เป็นเงินไว้ใช้จ่าย หรือเป็นหลักประกันว่าจะยังได้รับการใส่ใจ และดูแลจากลูกเขยลูกสะใภ้รวมถึงหลานๆด้วยยกธุรกิจกิจการให้กับลูกคนที่มาช่วยบริหารงานเพื่อไม่ให้ธุรกิจต้องสะดุด มูลค่าที่ทุกคนยอมรับได้ ทรัพย์สินแต่ละอย่างมูลค่าย่อมต่างกัน ก็เป็นธรรมดาค่ะที่สมาชิกในครอบครัวที่ใกล้ชิดที่ดูแลหรือช่วยเหลือเรามาโดยตลอดจะคาดหวังมูลค่าของมรดกที่ไม่น้อยไปกว่าคนอื่นการนำเงินส่วนหนึ่งไปจ่ายเป็นค่าเบี้ยประกันชีวิต คุ้มครองตลอดชีพหรือแบบชั่วระยะเวลาเพื่อให้มีเงินเอาประกันก้อนโต พร้อมกับระบุให้ผู้รับผลประโยชน์แต่ละคนได้สัดส่วนที่ต่างกัน ก็จะเป็นตัวช่วยให้คนในครอบครัวได้มรดก และเงินเอาประกันในมูลค่าที่เหมาะสม และเป็นไปตามเจตนาของเราได้อย่างเช่นเงินเอาประกัน ห้า ล้านบาท ถ้าเราระบุให้ชัดว่าให้บิดา สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าแสน บาท มารดา สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าแสน บาท ภรรยา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่ง ล้านบาท เพราะได้มรดกเป็นบ้านไปแล้ว ลูกคนโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่ง ล้านบาท เพราะได้มรดกเป็นกิจการไปแล้ว ส่วนลูกคนเล็ก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สอง ล้านบาท เพราะได้เป็นมรดกเป็นทรัพย์สินเล็กๆน้อยๆไป แบบนี้เป็นต้น อย่าถือทรัพย์สินทั้งหมดของครอบครัวในชื่อเราเองเพราะกว่าที่ทายาทจะสามารถดำเนินการขอเบิกถอนหรือจัดการทรัพย์สินต่างๆของเราได้อาจใช้เวลาหลายเดือนเพราะอย่างน้อยก็ต้องรอคำสั่งศาลในการแต่งตั้งผู้อนุบาลหรือผู้จัดการมรดกก่อนดังนั้นการกันเงินเก็บส่วนหนึ่งให้กับคนในครอบครัวหรือทำประกันชีวิตโดยระบุผู้รับผลประโยชน์ไว้จะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องเงินใช้จ่ายของครอบครัวที่อาจจะสะดุดในระหว่างการรอแบ่งมรดก สี่ อย่าให้หนี้สินที่มีเป็นภาระที่ต้องถูกส่งต่อ ในวันที่ต้องจากโลกนี้ไปคงไม่มีใครอยากจะทิ้งภาระก้อนโตเอาไว้เช่นหนี้บ้านที่แทบทุกคนต้องมีแม้ว่าตามกฎหมายแล้วเจ้าหนี้จะเรียกร้องหนี้สินได้ไม่เกินทรัพย์สินหรือกองมรดกที่มีแต่หากทรัพย์สินที่เป็นเงินสดทั้งหมดที่เรามียังไม่เพียงพอชำระหนี้เจ้าหนี้ก็มีความจำเป็นจะต้องนำบ้านไปขายทอดตลาดเพื่อนำมาชำระหนี้และคืนเงินส่วนต่างให้กับทายาทดังนั้นเตรียมทรัพย์สินให้พร้อมชำระหนี้คนวัยทำงานที่มีหนี้บ้านแม้มีเงินเก็บมากพอปิดหนี้ที่มีแต่ก็เลือกที่จะเก็บเงินสดไว้ในบัญชีเผื่อไว้ใช้จ่ายหรือเป็นเงินลงทุนหากเราแยกเงินเก็บให้ชัดเจนและสื่อสารกับคนในบ้านให้รู้ว่าได้มีเงินส่วนนี้เพื่อสำรองไว้ปิดหนี้ก็จะลดความกังวลใจส่วนนี้ลงได้ไม่ว่าเงินที่ว่าจะเป็นเงินฝากกองทุนรวมหรือแม้แต่กองทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ไทย อี เอส จี ก็ตามที่หลังจากเราจากไปทายาทก็สามารถไถ่ถอนเงินดังกล่าวมาปิดหนี้ได้ ทำประกันให้ครอบคลุมหนี้สินสำหรับคนที่ยังมีทรัพย์สินไม่มากนักประกันชีวิตก็เป็นทางเลือกที่จะช่วยให้ภาระหนี้สินไม่ถูกส่งต่อได้ซึ่งหลักๆแบ่งเป็น หนึ่ง ประกันชีวิตคุ้มครองหนี้สินซึ่งมักจะเรียกกันว่า เอ็ม อาร์ ที เอ Mortgage Reducing Term Assurance ที่หากเราจากไปบริษัทประกันจะนำเงินเอาประกันไปชำระหนี้ธนาคารหากมีเงินเหลือก็จะมอบให้แก่ทายาทสอง ประกันชีวิตแบบตลอดชีพหรือแบบชั่วระยะเวลาที่หากเราจากไปบริษัทประกันจะนำเงินเอาประกันไปมอบให้แก่ผู้รับผลประโยชน์ที่ระบุไว้และผู้รับผลประโยชน์นั้นจึงตัดสินใจว่าจะนำเงินที่ได้รับนี้ไปชำระหนี้สินหรือเก็บไว้ใช้จ่ายเรื่องอื่นก็ได้ พินัยกรรมชีวิตสำคัญไม่แพ้พินัยกรรมการเงิน หลังจากที่เราจากไปพินัยกรรมการเงินที่เล่าไปก็น่าจะทำหน้าที่ในการส่งต่อมรดกให้เป็นไปตามที่เราตั้งใจแต่ช่วงท้ายของชีวิตที่อาจจะเจ็บป่วยรุนแรงไม่สามารถรักษาให้หายได้แต่แพทย์ยังสามารถประคับประคองให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้พินัยกรรมชีวิตเนี่ยแหละค่ะจะเข้ามามีบทบาทให้การจากไปของเราเป็นไปตามเจตนารมณ์ของเราได้เนื่องจากในช่วงท้ายของชีวิตบางคนอาจจะเจ็บป่วยจนอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถแสดงเจตนาว่าต้องการการดูแลแบบประคับประคองเพื่อให้มีชีวิตอยู่กับลูกหลานให้ได้นานที่สุดทั้งที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดแต่ต้องแลกกับความทรมานร่างกายเช่นการเจาะคอการใส่ท่อช่วยหายใจการปั๊มหัวใจที่ช่วยยืดการตายออกไปแต่ไม่ช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ดังนั้นการทำเอกสารแสดงเจตนานี้ซึ่งจะทำด้วยการเขียนหรือพิมพ์ก็ได้โดยต้องมีพยานรับรู้ด้วยและเป็นการจัดทำระหว่างที่ยังสุขภาพยังดีหรือว่าเจ็บป่วยแล้วก็ได้เช่นกัน หลังจากทำเอกสารแล้วนะคะก็ควรให้ญาติสนิทเป็นผู้จัดเก็บเอกสารฉบับจริงเอาไว้และทำสำเนาฝากไว้กับผู้เกี่ยวข้องรวมถึงสถานพยาบาลที่คาดว่าจะเป็นที่รักษาตัวในช่วงสุดท้ายของชีวิตเพื่อให้การจากไปของเราไม่สร้างความลำบากใจให้กับลูกหลานที่ต้องมาตัดสินใจแทนเราซึ่งอาจจะมาพร้อมกับความขัดแย้งกับคนในครอบครัวหลังจากเราจากไป หลายคนอาจจะมองว่าเรื่องพินัยกรรมเป็นเรื่องไกลตัวนะคะแต่ว่าเราก็รู้กันดีค่ะว่าความแน่นอนที่สุดในชีวิตคือความไม่แน่นอนนะคะดังนั้นการทำพินัยกรรมการเงินเอาไว้เพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งที่เราอยากจะส่งต่อนั้นไปถึงคนที่เราอยากมอบให้จริงๆส่วนพินัยกรรมชีวิตก็เพื่อทำให้ช่วงสุดท้ายของชีวิตนั้นเราได้ใช้ชีวิตตามเจตนารมณ์ของเราจริงๆนะคะดังนั้นจึงเป็นสองสิ่งที่มีความสำคัญนะคะทั้งพินัยกรรมการเงินและพินัยกรรมชีวิตดังนั้นเราควรจะทำทั้งสองสิ่งนี้ตอนที่เรายังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์นะคะเพื่อให้เจตนารมณ์ของเราถูกส่งต่อได้อย่างที่ตั้งใจค่ะ